มันควรจะแยกธุรกิจออกมาจากบ้าน มันจะกลายเป็นว่าเราไม่ได้คิดต้นทุนจริงๆอะค่ะ จากแรกๆอะค่ะ มันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปที่แบบว่าทำลองทำลองทำฝึกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วก็ขายจากที่บ้าน ก็คือเป็นแบบเป็น Ghost Kitchen ให้ Grab มารับให้ Delivery มารับ คือตอนนั้นมันเป็นโควิดที่ ห้างไม่ได้เปิดผู้บริโภคอะค่ะเขาก็เลยเลือกใช้พวก Delivery มากกว่า ตอนนั้นพอเรารู้แล้วว่ามันก็เริ่มขายได้ ก็เลยขยับไปตั้ง kiosk เล็กๆหน้าปากซอยหน้าหมู่บ้าน ปรากฏว่ามันก็ขายได้เรื่อยๆ แต่พอมันถึงจุดหนึ่งอะค่ะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยครัวมันอยู่กับบ้าน มันควรจะแยกธุรกิจออกมาจากบ้าน มันจะกลายเป็นว่าเราไม่ได้คิดต้นทุนจริงๆอะค่ะ เพราะว่าเราไม่มีค่าเช่าที่ตอนอยู่ที่บ้าน เราอาจจะไม่ได้มีพนักงานจริง ๆ ด้วยที่เราเอามาทำพอมันก็เลยแบบว่ามันอาจจะได้กำไร แต่จริง ๆ แล้วเฮ้ยถ้าเรามาหักลบกันอีกทีนึงธุรกิจเราอาจจะไม่ได้ไปได้ก็ได้นะ มันควรจะแยกออกมาชัดเจนด้วยค่ะ เงินเข้าค่าเช่าอะไรเงี้ยคือเราเห็นตัวเลขหมดมันชัดเจนกว่ามากๆ ในการที่จะวางแผนธุรกิจในเดือนถัดไป เราก็เลยเริ่มขยับขยายหาเป็นอาคารพาณิชย์ก็เลยมาได้เป็นที่เนี่ยค่ะ เพื่อจะทำเป็นครัวกลางในอนาคตด้วย